สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่ใน map เอ่อ Thailand วี สอง ใช่อยู่ใน map Thailand วี สอง มีเจ้าของเลยนะนี่เจ้าของเขาเป็นคนทำแต่ผมไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะเพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเฮ้ยไปไหน ขอตัดภาพด้วยระเบิดเลยละกัน เอาไม่มีรถให้เรา รถตักมีอะไรยี่สิบบาท
กดไลค์และกด subscribe ด้วยไม่งั้นโดนเกย์
อันนี้ก็ยี่สิบบาทอันนี้ก็ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทจริงด้วยอันนี้ก็ยี่สิบบาทอันนี้ก็หกเลย เฮ้ย อะไรดิน ฮะ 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 ไม่รู้เลย ฮะฮะ ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ดีๆก็ได้ดิ อยู่ดีๆก็ได้เฉยเลย โอเค ทำไมถึงเสียเครื่องตอนต่อมันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว มาจริง มาจริง ที่เขาเออมันคือเขาแต่อันนี้มันสีแดง แต่ว่าทำไมผมต้องพูดดังเพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ แทบจะไม่ได้ยินเสียงผมเลย ใช่ แทบจะไม่เคยได้ยินเสียงผมเลยคลิปก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ เออ เออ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  เออค่อยๆนี่นะ เออเออเออ อืม เฮ้ย เฮ้ย แป๊บเดียว พูดเยอะเลย แล้วมันจะไปเกี่ยวอะไร ฮะ แล้วจะเอาไปได้ยังไง อ่ะ ที่ไปใจที่จะดูดีนะ อืม ขอยี่ ตกเดิมเลย แล้วมันก็มีเสียงหนึ่งสองนะแต่ว่ามันไม่เสียง เขาตกอะไรตอนนี้ มานี่ ตักได้ทุกอย่างเลยเหรอ ถ้ามาเทใส่ที่ตักดินตรงนี้เนี่ยขวาเลยนะ โอ้ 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 โดนตกเลย ก็อย่าตักอย่าตักตรงนี้อย่าตักตรงนี้ อืม เลยเลย อืม อืม เออเอาไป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  แล้วมันดูดด้วยนะ นี่ก็ได้แล้ว เยอะอยู่ในน้ำ ว้าว หมุน ไปแล้วหมุน อืม อืมไปเลย ไปไปข้างล่างเลยมึง อืม อืม ไอ้ไอ้ไอ้ตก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 ไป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 เลยไปเลย นี่แหละผมไม่ชอบผมไม่ชอบเล่นข้างในเพราะแบบนี้นี่แหละรถคันเนี้ย เน็บไทยเราจะต้องถูกแกตักดิน มาแล้วนี้ยังไง ไม่ได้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  โคตรปั่นเลย ก็ เฮ้ยเราทำแบบนี้รู้สึกมันเย็น รถคันนี้โคตรซิ่งเลยนะจำได้ ตรงไหนวะ ไปโคตรซิ่งเลย อยากเออ โอเคมันคือต้นไม้ ต้นไม้มันเอ้ยตอนเจ้าจะดีเลยนะ โอ้ ผมเคยเล่นรถ ของเศรษฐีกินแต่ว่า เอาคนละนัดไป บายบายบาย ไปนี่เลยกัน อ่ะ รถอะไร อ่ะไม่ เกมนี้คือเกมฟาร์มยี่สิบแล้วใครๆเขาก็เล่นได้นะแต่ว่า ที่ไปเล่นในยูทูบก่อนเออไปเล่นในยูทูบที่ใครบ้านเลยก็ ไปเล่นได้นะ ไม่ไม่ว่า ถ้าทุกคนได้ยินเสียงรถตัดอ้อยก็ผมขออภัยด้วยนะเพราะว่ารถตัดอ้อยมันมาตัดหน้าหน้าบ้านผมอะ ไม่ใช่อ้อยผมด้วยนะอ้อยเขา แล้วมันเป็นเจ้าของใหม่ด้วยนะ ไม่ใช่เจ้าของเดิม ช่วงตอนตัดแรกๆอะไอ้ที่มันมาตัดหน้าบ้านผมอะ ใช่มันไปมันไปตัดเออ ตรงตรงที่ใกล้คอกวัว นั่นแหละมันไปตัดหน้าบ้านตรงที่ใกล้คอกวัวแล้วมันหัน มันหันป่องป่องฝุ่นมาทางคอกวัวแล้วปรับลมแรงสุดเลย โคตรแรงอะ แรง แรงจนถึง ตรงซาเล้งที่ผมนั่งใกล้ๆคอกวัวเลย เออ กลับเข้าเรื่องกันดีกว่า ถูไปเลย ไป นี่ทำไมเสียงมันเลิกใจใช่ไหมทุกคนเออ เรื่องนี้อะไรเนี่ย เออแบบนี้ Farming Farming Simulator ยี่สิบ สามคลิป Bus Simulator สองคลิป และโลบและโลบสามคลิป เอ้ยไม่ใช่ดิ เออ Farming Simulator ยี่สิบรวมคลิป short ด้วยมันเป็น เออประมาณกี่คลิปวะ อ๋อสี่คลิป ไป อืม เป็นเพื่อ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  เฮ้ยเป็นเพื่อ โอเคแค่นี้ก่อนเพราะว่า <coughs> โคตรยาวเลย เคลิงโคตรยาวเลย โอเค คลิปนี้ก็ ขอตัดจบเพียงแค่นี้ครับบ๊ายบาย